พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1109 สามดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่สำหรับการฝึกฝนในต้าหลี่ เย่ฟู่เทียนเห็นรอยยิ้มของหลี่หยูและกล่าวว่าหากข้าพ่ายแพ้ข้าจะทำตามสัญญาและไปที่ภูเขาดาบเพื่อฝึกฝนวิชาดาบของข้า หลี่หยูพยักหน้าภูเขาดาบเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในราชวงศ์ต้าหลี่ในการฝึกฝนการใช้ดาบถ้าเจ้าต้องไปที่นั่นเพื่อฝึกฝนเจ้าไม่จำเป็นต้องไปที่สำนักต้าหลี่เหมือนครั้งที่แล้วหลี่หยูมั่นใจว่าเย่ฟู่เทียนจะพ่ายแพ้ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนคู่ต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งกว่าเขาเป็นรุ่นน้องระดับแนวหน้าของภูเขาดาบ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเล็กน้อยและไม่พูดอะไรที่เย่อาหยิงอีกต่อไปถ้าเขาทุ่มสุดตัวเขาเชื่อว่าเขาสามารถเอาชนะใครก็ได้ในต้าหลี่ที่ต่ำกว่าระดับนักบุญ แต่ตอนนี้เขาสามารถทำได้โดยใช้ทักษะดาบของเขาเท่านั้นและเขาได้วางข้อจำกัดมากมายไว้กับตัวเองถ้าเขาต้องการที่จะชนะเขาทำได้แค่ด้วยดาบของเขาเท่านั้น ถ้าเขาไม่สามารถเอาชนะด้วยดาบของเขาได้แม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาได้เขาก็ยังไม่สามารถชนะได้ ถ้าเขาชนะด้วยดาบเขาก็ชนะถ้าเขาแพ้ด้วยดาบเขาก็แพ้ถ้าเขาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อย่างหวังชวนเขาก็ยังไม่มั่นใจอย่างแท้จริงถึงชัยชนะด้วยดาบของเขาเพียงอย่างเดียว โอ้ใช่อีกสิ่งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้ามากนักเจ้าสนใจที่จะฟังมันไหมลีหยูถามด้วยรอยยิ้ม บอกข้าทีเย่ฟู่เทียนพูดพร้อมพยักหน้า ตอนนี้เจียนอู่ไม่ใช่คนเดียวที่มาที่เมืองจักรพรรดิต้าหลี่ตี้ห่าวจากภูเขาเตาหลี่ก็มาด้วยเธอกล่าว ตี้ห่าวเย่ฟู่เทียนถามอย่างสับสนเขารู้จักภูเขาเตาหลี่บันทึกบอกเขาว่าก่อตั้งโดยราชาเทียนเตาผู้ซึ่งควบคุมกองทัพตะวันตก ในขณะนี้มี3ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังสำหรับการฝึกฝนในราชวงศ์ต้าหลี่สำนักต้าหลี่ภูเขาเตาหลี่และภูเขาดาบหลี่หยู พูดช้าๆเมืองต้าหลี่ไม่ได้อยู่ท่ามกลางพวกเขาแต่ในสายตาของราชวงศ์มันอยู่ที่ใจกลางของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3แห่งนี้สำนักต้าหลี่ซึ่งก่อตั้งโดยที่ปรึกษาจักรพรรดิอยู่ที่นั่น เนื่องจากได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากจักรพรรดิและมีข้อได้เปรียบในการตั้งอยู่ในเมืองจักรพรรดิจึงถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุด3แห่ง อันดับ2ที่ดีที่สุดคือภูเขาเตาหลี่ราชาเทียนเตาประจำการทางตะวันตกมาหลายปีแล้วและกองทัพตะวันตกควบคุมพื้นที่นั้นอย่างสมบูรณ์ ราชวงศ์ของราชาเทียนเตามีอำนาจเบ็ดเสร็จทางทิศตะวันตกหลายตระกูลและนิกายต่างมองหาความเป็นผู้นำด้วยภูมิหลังนี้ราชาเทียนเตาสามารถใช้พลังที่เขามีอยู่ทางตะวันตกเพื่อเรียกอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งหมดและพบภูเขาเตาหลี่ ศิษย์ของภูเขาเตาหลี่ทุกคนมีประสบการณ์ในสนามรบนั่นคือภูเขาเตาหลี่ซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่สุดในตะวันตกและดีที่สุดเป็นอันดับ2ในแผ่นดินทั้งหมด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดอันดับ3สำหรับการฝึกฝนคือภูเขาดาบตี้ห่าวมาจากภูเขาเตาหลี่และราชาเทียนเตาได้รับเลี้ยงเขาหลายคนมองว่าเขาเป็นราชาแห่งตะวันตกในอนาคต เขาไม่เคยเป็นเมืองต้าหลี่มาก่อนและบุคคลสำคัญในเมืองนี้ไม่มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับอำนาจของเขาถึงกระนั้นหลายคนคาดเดาว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในราชวงศ์ต้าหลี่ที่ต่ำกว่าระดับนักบุญ ไม่มีศิษย์ของสำนักต้าหลี่คนไหนที่สามารถเอาชนะเขาได้เย่ฟู่เทียนถามด้วยความสงสัย โตเฉินแห่งสำนักต้าหลี่แข็งแกร่งมากจริงๆตอนนี้ที่ปรึกษาจักรพรรดิกำลังจะเลือกศิษย์คนอื่นโตเฉินน่าจะมีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้ หลายคนคิดว่ามันจะเป็นเขาความแข็งแกร่งของเขานั้นชัดเจนแต่ราชาเทียนเตานั้นเย่อหญิงและหญิงพยองเขาอาจส่งตี้ห่าวไปที่เมืองจักรพรรดิต้าหลี่เพื่อโจมตีผู้ปลูกฝังที่ที่ปรึกษาจักรพรรดิได้เรียกมา เจ้าสามารถเห็นความไว้วางใจที่เขามอบให้ตี้ห่าวหลี่หยูกล่าวดังนั้นมีผู้ที่เรียกตี้ห่าวว่าเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในราชวงศ์ต้าหลี่ที่ต่ำกว่าระดับนักบุญ แน่นอนว่าบางคนคิดว่าเป็นโตเฉินแต่ไม่ต้องสงสัยเลยเราต้องเพิ่มเจียนอู่ในรายการนั้นพวกเขาเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุด3คนที่ต่ำกว่าระดับนักบุญในราชวงศ์ต้าหลี่และมีชื่อเสียงมากที่สุดและไม่พวกเขาทั้งหมดจะอยู่ด้วยกันในเมืองจักรพรรดิต้าหลี่ แต่หลี่หยูมองไปที่เย่ฟู่เทียนและยิ้มหากเจ้าสามารถเอาชนะเจียนอู่ได้เจ้าจะเป็น1ใน3อันดับแรกแน่นอนว่าเธอเป็นคนสุภาพในความเป็นจริงเธอไม่คิดว่าเย่ฟู่เทียนสามารถเอาชนะเจียนอู่ได้ เย่ฟู่เทียนยิ้มและไม่พูดอะไรหลี่หยูลาเธอแล้วพูดว่าข้าจะกลับมาถ้ามีข่าวเพิ่มเติมจะมาบอก เจ้าแค่ส่งคนมาบอกข้าก็ได้เย่ฟู่เทียนกล่าว ดีมากเป็นไปได้ว่าผู้คนจากภูเขาดาบจะมาเยี่ยมเราเป็นการส่วนตัวหลี่หยูกล่าวพร้อมพยักหน้าเธอไม่สามารถมาที่นี่ได้ตลอดเวลา หลังจากที่หลี่หยูจากไปเย่ฟู่เทียนยังคงฝึกฝนต่อไปโดยทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อรวมพลังของเขาเข้ากับดาบของเขา เขาใช้พระสมุทรดาบไต่ส่วนเพื่อทำให้ดาบของเขาเย็นลงครั้งต่อไปที่เขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังมันจะไม่เหมือนกับที่เคยเป็นในโลกเบื้องล่าง เจียนอูแห่งภูเขาดาบอยู่ใน3อันดับแรกที่ต่ำกว่าระดับนักบุญในราชวงศ์ต้าหลี่ ผู้ฝึกตนจากภูเขาเตาหลี่และภูเขาดาบกำลังมาถึงเมืองจักรพรรดิต้าหลี่ทีละคนความโกลาหลเขย่าเมืองที่ศูนย์กลางของราชวงศ์ต้าหลี่ ทุกคนต่างรอคอยข่าวคราวพวกเขาไม่ต้องรอนานเกินไปไม่นานผู้คนจากภูเขาต้าหลี่ไปเยี่ยมชมสำนักต้าหลี่และเตรียมไปที่สำนักต้าหลี่อีกครั้งใน7วันเพื่อแสวงหาเส้นทาง ภูเขาเตาหลี่ต้องการขัดแย้งกับสำนักต้าหลี่อย่างเปิดเผยและเช่นเดียวกับเย่ฟู่เทียนพวกเขากล่าวว่าพวกเขากำลังแสวงหาเส้นทางเพียงเพราะมันฟังดูดีในความเป็นจริงพวกเขากำลังท้าทายพวกเขาให้ต่อสู้ สองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดของราชวงศ์ต้าหลี่อยู่ในความขัดแย้งอย่างเปิดเผยนี่คือราชาเทียนเตายั่วยุที่ปรึกษาจักรพรรดิเขาต้องการพิสูจน์จะว่าภูเขาเตาหลี่ฝึกฝนศิษย์ได้ดีกว่าสำนักต้าหลี่ ตั้งแต่ตี้ห่าวมาหลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างเขากับโตเฉินหลายคนคิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าตี้ห่าวเอาชนะโตเฉินอำนาจของที่ปรึกษาจักรพรรดิจะถูกคุกคามหรือไม่ เช่นเดียวกับที่ผู้คนเริ่มกังวลเกี่ยวกับที่ปรึกษาของจักรพรรดิข่าวบางอย่างมาจากตระกูลของเขาใน7วันที่ปรึกษาจักรพรรดิจะมาที่สำนักต้าหลี่เป็นการส่วนตัวและเขาได้เชิญบุคคลชั้นนำทั้งหมดของเมืองจักรพรรดิต้าหลี่ให้ไปดูสภาแม้แต่ภูเขาดาบก็อยู่ในรายชื่อผู้ได้รับเชิญและในวันนั้นเขาจะเลือกลูกศิษย์คนต่อไป เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ในเมืองจักรพรรดิต้าหลี่เมื่อมีข่าวแพร่ออกไปนี่เป็นกิริยาของที่ปรึกษาจักรพรรดิเช่นเดียวกับที่หลายคนกังวลเกี่ยวกับเขาและกลัวว่าเขาจะพ่ายแพ้ เขาได้กล่าวว่าเขาจะสังเกตการต่อสู้ด้วยตนเองและเลือกศิษย์ไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้เขาได้แสดงตัวเองให้ก้าวนำหน้าคนอื่นๆ2ก้าว ในวันที่2ข่าวก็มาจากภูเขาดาบเจียนอู่จะเชิญใครบางคนไปที่สภาที่สำนักต้าหลี่กับเขา นักดาบที่7ทันใดนั้นชื่อของนักดาบที่7ก็ดังขึ้นอีกครั้งทั่วเมืองต้าหลี่เจียนอู่ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุดของรุ่นน้องของภูเขาดาบได้ท้าทายนักดาบที่7เวลาวันที่สภาระหว่างสำนักต้าหลี่และภูเขาเตาหลี่ สถานที่สำนักต้าหลี่ ข่าวนี้ทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่และทำให้ทุกคนในเมืองจักรพรรดิต้าหลี่ตกตะลึงตอนนี้พวกเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังอย่างมากสำหรับสภาในอีกไม่กี่วันนี้ ไม่เพียงแต่สำนักต้าหลี่และภูเขาเตาหลี่เท่านั้นที่จะเข้าร่วมแต่ภูเขาดาบก็จะอยู่ที่นั่นและจะต่อสู้กับนักดาบที่7 3ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในราชวงศ์ต้าหลี่จะอยู่ที่นั่นและผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุด3คนในราชวงศ์ต้าหลี่ที่ต่ำกว่าระดับนักบุญ ในวันนั้นเย่ฟู่เทียนยังคงอยู่ในบ้านพักที่เขาพักอยู่ทำการอบชุบดาบของเขาในขณะนั้นเขามีความรู้สึกแปลกๆเล็กน้อย เขาลืมตาขึ้นและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันไกลโพ้นเขาเห็นกลุ่มนักดาบบินมาและพวกเขาก็ลงจอดนอกบ้านของเขา สวัสดีนักดาบที่7เสียงจากภายนอกดังขึ้น กรุณาเข้ามาเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขาพูดเช่นนี้กลุ่มผู้ฝึกตนก็บินเข้ามาและลงไปที่ลานบ้านพวกเขาทั้งหมดมองไปที่เย่ฟู่เทียนซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นและฝึกฝน ข้ามาในนามของนักบุญดาบแห่งเงาพร้อมข่าวในอีก5วันภูเขาดาบจะรอเจ้าอยู่ที่สำนักต้าหลี่โปรดรักษาสัญญาหนึ่งในนั้นกล่าว เย่ฟู่เทียนรู้จากอหลี่อยู่แล้วว่าเจียนอู่จะอยู่ที่นั่นดังนั้นเขาจึงรู้ว่าคำสัญญาที่ชายคนนั้นพูดถึงนั้นเกี่ยวกับอะไรแต่เขาแปลกใจเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานที่นี้น่าจะเป็นที่สำนักต้าหลี่ ไม่เป็นอะไรโปรดบอกนักบุญดาบเงาว่าข้าจะไปถึงตรงเวลาเย่ฟู่เทียนตอบ ดีมากละชายคนนั้นพยักหน้าจากนั้นกลุ่มของพวกเขาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายตัวไปในพริบตาไม่นานหลังจากที่พวกเขาจากไปหลี่หยูก็มาถึงและบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก สิ่งนี้ทำให้เย่ฟู่เทียนคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน5วันที่สำนักต้าหลี่คนที่แข็งแกร่งที่สุด3คนในราชวงศ์ต้าหลี่ที่ต่ำกว่าระดับนักบุญทั้งหมดจะอยู่ที่นั่นด้วยกัน ในที่สุดวันเวลาก็ผ่านไปทุกคนในเมืองต่างรอคอยอย่างมีความหวังในวันนั้นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลกำลังลงมาจากฟากฟ้าพานอกสำนักต้าหลี่อย่างต่อเนื่องบางคนขี่ดาบบางคนขี่รถม้าร่างบางร่างที่ลงมาจากรถม้ามีรัศมีอันทรงพลัง มีคนมากมายจากราชวงศ์มาหัวใจของทุกคนสั่นไหว ดูเหมือนว่าราชวงศ์ค่อนข้างสนใจทรัพย์นดนานี้ มังกรคำรามบนท้องฟ้าขณะที่มังกรทองศักดิ์สิทธิ์มาดึงรถม้าร่างเสื้อคลุมสีทองหลายตัวอยู่บนรถม้าทุกคนอ้าปากค้างเมื่อเห็นพวกเขาไม่ใช่แค่คนที่มาจากราชวงศ์เท่านั้นแม้แต่เจ้าชายแห่งราชวงศ์ต้าหลี่ก็ได้มาที่สำนักต้าหลี่ ถ้าเย่ฟู่เทียนเห็นสิ่งนี้เขาจะรู้ว่าคนที่อยู่บนรถม้าคือคนที่เขามาที่นี่เพื่ออะไร นั่นคือหลี่เหยาเจ้าชายแห่งเมืองต้าหลี่จักรพรรดิ มังกรทองตัวใหญ่ลงมานอกสำนักไต่และรถม้าก็มาถึงพื้นเจ้าชายก้าวเข้ามาในสำนักแต่ไม่มีใครออกมาต้อนรับเขา ที่ปรึกษาของจักรวรรดิได้ก่อตั้งสำนักต้าหลี่และต้องการฝึกฝนนักสู้ที่ดีที่สุดของราชวงศ์ต้าหลี่ที่นั่นเมื่อเขาก่อตั้งครั้งแรกจักรพรรดิหลี่เคยสั่งให้ผู้คนสร้างรูปปั้นนอกสำนักซึ่งเป็นรูปปั้นของที่ปรึกษาจักรพรรดิโดยเน้นถึงตำแหน่งอันทรงพลังของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อที่ปรึกษาของจักรพรรดิทราบเรื่องนี้เขาได้ขอให้รื้อรูปปั้นลงเป็นการส่วนตัวจักรพรรดิหลี่ตกลงและที่ปรึกษาจักรพรรดิได้ทำลายรูปปั้นด้วยมือของเขาเอง เขาได้ประกาศว่าสำนักต้าหลี่ไม่ได้สนับสนุนให้แต่ละคนก้าวหน้าแต่จะเป็นสถานที่สำหรับฝึกฝนผู้ฝึกตนสำหรับราชวงศ์ต้าหลี่ไม่มียศหรืออำนาจที่นี่ทุกคนที่เข้าสำนักก็เท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตามหลังจากวันนั้นผู้คนในราชวงศ์ต้าหลี่เคารพที่ปรึกษาของจักรพรรดิก็มากขึ้นเท่านั้น หลังจากนี้จักรพรรดิหลี่ได้สั่งเป็นการส่วนตัวว่าทุกคนที่เข้าสู่สำนักต้าหลี่ต้องลงจากรถม้าของพวกเขาพวกเขาไม่สามารถบินเข้ามาอย่างหยาบคายแม้แต่เจ้าชายและเจ้าหญิง หลังจากนั้นจักรพรรดิหลี่ได้ให้เจ้าชายและเจ้าหญิงไปที่สำนักต้าหลี่เพื่อฝึกฝนดังนั้นเมื่อหลี่เหยาและผู้ติดตามของเขามาถึงแล้วพวกเขายังต้องออกจากรถม้าแม้ว่าพวกเขาจะเป็นราชวงศ์ก็ตามพวกเขาต้องเดินเข้าไปในสำนักต้าหลี่และไม่มีใครต้อนรับพวกเขา นี่คือสำนักต้าหลี่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชั้นแนวหน้าสำหรับการฝึกฝนในราชวงศ์ต้าหลี่ แต่วันนี้ภูเขาเตาหลี่กำลังมาที่นั่นเพื่อแสวงหาเส้นทาง พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1110 เสียงต่ำจนถึงจุดนี้ ศิษย์ทุกคนของสำนักต้าหลี่มารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมการซ้อมมีศิษย์มากมายทั้งสองด้านของพื้นที่แต่พวกเขาประพฤติตนอย่างเป็นระเบียบพูดคุยอย่างไม่ตั้งใจและมองออกไปไกลเป็นครั้งคราว มีที่นั่งหลายที่นั่งบนขั้นบันไดหน้าเวทีสู้ที่เตรียมไว้สำหรับผู้อาวุโสหลายคนที่มาที่นี่ในวันนี้มีผู้อาวุโสของสำนักต้าหลี่รออยู่ที่นี่มากกว่าปกติอีกหลายคนและพวกเขาต่างก็มองออกไปในระยะไกลเช่นกัน หยานหยวนลูกศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักต้าหลี่อยู่ที่นั่นแล้ว หลี่เหยาและผู้ติดตามของเขาเข้ามาใกล้จากระยะไกลมาที่ด้านหน้าของอาคารพวกเขาโค้งคำนับหยานหยวนและนักบุญหลายคนของสำนักต้าหลี่และกล่าวสวัสดีท่านหยานหยวนมักจะรับผิดชอบกิจกรรมที่จัดขึ้นที่สำนักต้าหลี่ดังนั้นเขาจึงนั่งในตำแหน่งสูงสุด ได้โปรดนั่งลงก่อนหยานหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยหลี่เหยาและคนอื่นๆพยักหน้าและทั้งสามก็ก้าวไปข้างหน้าและนั่งลงต่อมามีคนเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งหลายคนเป็นราชวงศ์ มีผู้คนมากมายในสายเลือดของจักรพรรดิหลี่ในเมืองนอกจากราชาสองสามองค์ที่ได้รับตำแหน่งจากพระองค์เองยังมีอีกหลายองค์ที่ถือกำเนิดในราชวงศ์ ในขณะนั้นหลายคนกำลังรวมตัวกันอยู่รอบคนเพียงคนเดียวเขาสวมเสื้อคลุมสีทองและหลี่ซวนยืนอยู่ข้างเขาหลี่อู่เป็นพี่ชายของหลี่ซวนและหลานชายของเจ้าชายผู้สำเร็จราชการและมีสถานะสูงสุดของหลานชาย หลายคนคิดว่าวันหนึ่งเขาจะได้รับเสื้อคลุมของเจ้าชายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตำแหน่งเจ้าชายผู้สำเร็จราชการในราชวงศ์นั้นสูงมากท้ายที่สุดเขาเป็นอาของจักรพรรดิดังนั้นเขาจึงได้รับความเคารพอย่างสูง ราชาเทียนเตาทรงอานุภาพอย่างยิ่งแต่เขาเป็นพระอนุชาของพระองค์ในบางแง่ราชาเทียนเตาและจักรพรรดิก็สนิทกันที่สุดเนื่องจากเป็นสายเลือดที่ใกล้ชิดเช่นนี้เขาไม่สนใจที่จะใกล้ชิดกับสมาชิกคนอื่นๆของราชวงศ์ และเนื่องจากเขาอยู่ในตะวันตกเจ้าชายผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จึงค่อยๆกลายเป็นผู้นำของราชวงศ์จักรพรรดิ สำหรับราชาหลี่แม้ว่าเขาจะเป็นราชาแต่ก็มีคนไม่มากที่ใส่ใจเขาสถานะของเขาไม่สูงมากราชาหลี่เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในสี่ราชาดังนั้นเขาจึงมีตำแหน่งที่ต่ำที่สุด แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกของราชวงศ์จะละเอียดอ่อนเล็กน้อยแต่จักรพรรดิหลี่ก็ไม่สนใจนี่คือโลกแห่งผู้ฝึกตนถ้าพวกเขาไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วพวกเขาจะมีพลังได้อย่างไร ตราบใดที่สมาชิกของราชวงศ์ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเกินไปและอยู่ภายใต้กฎจักรพรรดิหลี่ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขา จักรพรรดิหลี่ไม่แม้แต่จะถามคำถามเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างราชาเทียนเตาและที่ปรึกษาจักรพรรดิการแข่งขันที่อ่อนโยนเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับจักรพรรดิหลี่และราชาเทียนเตาและที่ปรึกษาของจักรพรรดิต่างมีความเหมาะสม หลี่ซวนข้าได้ยินมาว่าเมื่อหลายวันก่อนมีคนเอาดาบมาจ่อคอเจ้าถ้าหยานหยวนไม่ปรากฏตัวบางทีเจ้าอาจจะถูกสังหาร ทุกคนมองดูว่ามันมาจากไหนผู้พูดเป็นชายหนุ่มที่อยู่ถัดจากหลี่เหยาซึ่งสวมชุดคลุมที่สดใสและสวยงามเขาดูเหมือนหลี่เหยามากและเห็นได้ชัดว่าเป็นคนพิเศษและรัศมีของเขาก็ทรงพลังเห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในระดับที่สูงมาก องค์ชายอีกคนนี้ย่อมเป็นธรรมดาหลี่ซุนเขาเป็นน้องชายของหลี่เหยาและเป็นบุคคลระดับนักบุญมีการเยาะเย้ยเล็กน้อยในคำพูดของเขาหลี่ซวนเป็นรุ่นเดียวกับเจ้าชายเหล่านี้แต่พวกเขาไม่ได้สนิทกันมาก โดยธรรมชาติแล้วหลี่ซวนไม่กล้าที่จะหยิ่งเหมือนที่เขามักจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนนี้เขาดูเขินอายเล็กน้อยเขาโค้งคำนับหลี่ซุนเล็กน้อยและพูดว่าฝ่าบาทมันเป็นเพราะข้าไอกว้างเกินไป ข้าคิดว่าเป็นเพราะเจ้าโยอิงเกินไปหลี่ซุนกล่าวด้วยรอยยิ้มเขามาที่สำนักต้าหลี่เพื่อแสวงหาเส้นทางและเจ้าพยายามจะฆ่าเขาเจ้ามีอารมณ์อะไรแต่ในที่สุดเขาก็ได้เจ้ารู้สึกยังไงบ้างหลี่ซวนพยักหน้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าละอายมากจริงๆเจ้าจะต้องฝึกฝนมากขึ้นในอนาคตและใช้เวลาน้อยลงในการสร้างปัญหาหลี่ซุนกล่าวจากนั้นเขาก็มองไปที่หลี่อูข้างๆเขาหลี่อูสอนผู้ชายคนนี้ให้ดีตั้งแต่นี้ไปเขาอุกอาจหลี่อูพยักหน้าและโค้งคำนับให้หยานหยวนข้าขอโทษที่รบกวนเรื่องนี้ ไม่มีปัญหาหยานหยวนตอบอย่างเมินเฉยเขามองไปที่หลี่ซวนและเห็นเขาก้มศีรษะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขาไม่สบาย โตเฉินอยู่ที่นี่เสียงเรียกดังขึ้นร่างบางกลุ่มปรากฏขึ้นมาแต่ไกลและทันใดนั้นทุกคนก็หาทางให้พวกเขาตงเฉินและคนของเขากำลังมาฝูงนกขนนกมารวมกันผู้คนที่อยู่ข้างตงเฉินล้วนเป็นผู้ฝึกตนที่โดดเด่นจากสำนักต้าหลี่ พี่ชายฝ่าบาทตงเฉินกล่าวกับหยานหยวนและหลี่ซุนหลี่เหยาและคนอื่นๆต่างโค้งคำนับ วันนี้ภูเขาเตาหลี่กำลังมาที่นี่เพื่อแสวงหาเส้นทางเตรียมตัวให้ดีหยานหยวนกล่าว ตกลงโตเฉินก้าวถอยหลังอย่างสุภาพ มีคนพูดว่าข้าได้ยินมาว่าสักวันหนึ่งตี้ห่าวแห่งภูเขาเตาหลี่จะได้รับการตั้งชื่อว่าราชาของตะวันตกราชาเทียนเตารับเลี้ยงเขาดังนั้นเขาจึงต้องเป็นบุคคลที่น่าทึ่งมันจะวิเศษมากเมื่อเขามาที่นี่เพื่อแสวงหาเส้นทาง โตเฉินเต็มไปด้วยการเรียนรู้ในการแข่งขันต่อสู้ส่งท้ายปีเก่าเขาได้อันดับหนึ่งข้าตื่นเต้นมากเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างเขากับราชาแห่งตะวันตกในอนาคตศิษย์ของสำนักต้าหลี่เต็มไปด้วยความมั่นใจในโตเฉินโดยธรรมชาติ สำนักต้าหลี่จะชนะการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอน ข้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันมีเสียงมาจากข้างนอกทุกคนเห็นร่างชุดดำเดินเข้ามามีหลายคนตามเขาไปเมื่อบุคคลนี้เข้ามาก็มีรัศมีที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัวทุกคนต่างรู้สึกกดดัน วันนี้ผู้อาวุโสของตระกูลเฉาจะมีเวลามาที่นี่ได้อย่างไรหลี่ซุนถามด้วยรอยยิ้มคนที่มาเป็นผู้ฝึกตนของตระกูลปีศาจของตระกูลเฉาเขาเป็นนักบุญที่ไร้ตำหนิของตระกูลเฉาชื่อของเขาคือชดาซานและเขามีพลังมหาศาล นี่เป็นการต่อสู้ของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ต่ำกว่าระดับนักบุญในราชวงศ์ต้าหลี่ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วข้าจึงพารุ่นน้องของข้ามาเปิดตาของพวกเขาด้วยชาซานกล่าวดูเหมือนว่าสมาชิกหลายคนของราชวงศ์ก็อยู่ที่นี่ด้วย รุ่นน้องของเจ้าต้องกระตือรือร้นที่จะมีส่วนร่วมพวกเขาต้องการก้าวขึ้นไปบนเวทีหรือไม่หลี่ซุนถามด้วยรอยยิ้ม มีเด็ก2-3คนในตระกูลเฉาที่ไม่เลวชาซานกล่าวอย่างจริงใจแต่พวกเขาเทียบไม่ได้กับโตเฉินและตี้ห่าว ดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจจุดอ่อนของเจ้าอย่างชัดเจนหยานหยวนกล่าว ชาซานมองไปที่หยานหยวนและพูดว่าข้าไม่ต้องการต่อสู้กับเจ้าที่นี่ในการซ้อมประลองสำหรับเยาวชน เชิญนั่งหยานหยวนกล่าวชาซานก้าวไปข้างหน้าและนั่งลงสำหรับรุ่นน้องพวกเขาสามารถยืนอยู่ด้านล่างเขาเท่านั้น ภูเขาดาบมาทักทายสำนักต้าหลี่เสียงจากภายนอกดังขึ้นไม่นานนักดาบกลุ่มหนึ่งก็เข้ามานักบุญดาบเงานำพวกเขาแต่ศิษย์ของสำนักต้าหลี่ให้ความสนใจกับนักดาบหนุ่มที่อยู่ข้างหลังเขา เขาสวมชุดสีดำและยืนอยู่ที่นั่นอย่างสงบไม่มีออร่าออกมาจากเขาราวกับว่าเขาไม่มีตัวตนแต่เขาก็ยังทำให้ผู้คนรู้สึกถึงภัยคุกคามอย่างแรงกล้า เขาเป็นหนึ่งในรุ่นน้องของภูเขาดาบในระดับที่ต่ำกว่าระดับนักบุญเขาเป็นคนที่มักถูกกล่าวถึงในลมหายใจเดียวกับโตเฉินเจียนอู่ ภูเขาดาบได้รับเชิญให้เข้าร่วมสำนักต้าหลี่แต่เจียนอู่ได้รับคำเชิญส่วนตัวให้เข้าร่วมการต่อสู้นักดาบคนที่7บุคคลสำคัญของต้าหลี่โลกเบื้องล่างก็ถูกพามาที่นี่โดยลู่จวนศิษย์ของที่ปรึกษาจักรพรรดิ ดูเหมือนว่าบุคคลชั้นนำของราชวงศ์ต้าหลี่จะอยู่ที่นี่ในวันนี้หลี่ซุนกล่าวด้วยรอยยิ้มข้างๆเขาหยาโนยวนชี้ไปที่ที่นั่งและพูดว่าเชิญนั่ง นักบุญดาบเงาและผู้อาวุโสคนอื่นๆของภูเขาดาบนั่งลงและรุ่นน้องของพวกเขายืนอยู่ข้างพวกเขาขณะที่พวกเขายังคงรอกลุ่มที่สำคัญในวันนี้คือภูเขาเตาหลี่และพวกเขายังไม่มาถึง เมื่อเย่ฟู่เทียนมาถึงเขาก็มีความสำคัญน้อยกว่าตระกูลเฉาและภูเขาดาบมากเขามากับหลี่หยางและหลี่หยูราชาหลี่ถูกคุมขังอยู่ในโลกเบื้องล่างมาเป็นเวลานานและพลังของเขานั้นไม่มีใครเทียบได้ที่นั่นแต่อิทธิพลของเขาในโลกบนค่อนข้างอ่อนแอ หลังจากที่เย่ฟู่เทียนมาถึงแล้วสายตาของนักบุญดาบเงาก็จ้องมองมาที่เขาหยวนกังซึ่งเคยแพ้ให้กับเย่ฟู่เทียนก็อยู่ที่นั่นเช่นกันเขาพูดบางอย่างเบาๆที่หูของชายชุดดำสายตาของเจียนอูหันไปทางเย่ฟู่เทียนและดวงตาของเขาคมดุจดาบ ทว่าในชั่วพริบตาเขาก็เบือนหน้าหนีอย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนยังคงรู้สึกได้แต่เขาไม่ได้มองมาที่เขาเขาแค่ตามหลี่หยูเข้าไปในฝูงชน ฟาบาทหลี่หยางและหลี่หยูโค้งคำนับหลี่ซวนและหยานหยวนเล็กน้อยหลี่หยางหลี่หยูหลี่ซุนกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าสวยขึ้นเรื่อยๆหลี่หยูดูเหมือนว่าข้าจะต้องคุยกับพ่อของเจ้าเมื่อมีโอกาสและดูว่าเราจะหาตระกูลที่เหมาะสมกับการจับคู่ได้หรือไม่ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนรุ่นเดียวกันในเรื่องการปลูกฝังแต่ก็มีช่องว่างที่สำคัญในยุคของพวกเขาหลี่ซุนหลี่เหยาหลี่ซวนหลี่หยูและอีกหลายคนล้วนเป็นคนรุ่นเดียวกันแต่หลี่ซุนนั้นแก่กว่าพวกเขาทั้งหมด เขาเป็นพี่ชายของพวกเขาและเป็นรุ่นพี่ของพวกเขายิ่งกว่านั้นเขาเป็นเจ้าชายแต่โดยวิธีการที่เขาพูดดูเหมือนเขาจะคุ้นเคยกับพวกเขามาก เจ้าคงล้อเล่นสินะฝ่าบาท ข้าพูดจริงหลี่ซุนพูดด้วยรอยยิ้มเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนข้างๆเธอและพูดว่านี่ต้องเป็นนักดาบที่7นักดาบที่7แห่งโลกเบื้องล่างทักทายฝ่าบาทเย่ฟู่เทียนกล่าวพร้อมกับโค้งคำนับเขาเห็นโดยธรรมชาติว่าหลี่เหยาอยู่ที่นั่นแต่เขาไม่ได้มองเขาราวกับว่าเขาเป็นคนแปลกหน้า ตอนนี้เขาคือนักดาบคนที่7ไม่ใช่เย่ฟู่เทียนที่มาเพื่อล้างแค้นถ้าเขาต้องการแก้แค้นเขาจะต้องอดทนเขาได้สร้างตัวตนของนักดาบที่7จากโลกเบื้องล่างด้วยความยากลำบากอย่างมากดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเปิดเผยตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเอาชนะอัจฉริยะทั้งหมดของเก้าบัญชาการราชาหลี่ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากก่อนหน้านี้เจ้ามาที่สำนักต้าหลี่เพื่อค้นหาเส้นทางและตอนนี้ก็มีการต่อสู้ของผู้มีความสามารถระดับสูงที่นี่เจ้าสังเกตอย่างใกล้ชิดหลี่ซุนกล่าว เย่ฟู่เทียนพยักหน้า หลี่ซุนไม่ได้พูดอะไรอีกหลี่หยูและคนอื่นๆถอยกลับไปแต่ในขณะนั้นหลี่ซวนพูดอย่างเย็นชาว่าหลี่หยางอหลี่หยูดูเหมือนว่าเจ้าจะเพิกเฉยต่อสิ่งที่ข้าพูดครั้งล่าสุดหลี่หยูหันกลับมามองหลี่ซวนนักดาบที่7คือเพื่อนของข้า เพื่อนของเจ้าหลี่ซวนกล่าวอย่างเย็นชาเจ้าคงลืมไปว่าข้าเป็นพี่ชายของเจ้าหลี่ซวนดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากครั้งที่แล้วหลี่ซุนตะโกนหลี่ซวนก้มศีรษะลงทันที อย่าลืมตัวเองอีกหลี่ซุนกล่าว หลี่ซวนพยักหน้า ศิษย์ของภูเขาเตาหลี่มาเพื่อค้นหาเส้นทางเสียงมาเขย่าสวรรค์และโลกทุกคนก็มองขึ้นไปในระยะไกลทันทีเสียงฝีเท้าดูเหมือนจะมาจากที่ไกลๆแต่ครู่ต่อมาทุกคนก็เห็นกลุ่มคนเดินเข้ามาหาพวกเขา คนเหล่านี้มีรัศมีเหนือธรรมชาติพวกเขาเดินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนในเครื่องแบบและพวกเขาทั้งหมดก็เบาและไร้กังวลท่าทางของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาพิเศษแค่ไหน โตเฉินและผู้ติดตามของเขาเดินออกจากฝูงชนและมองไปยังบุคคลที่กำลังมาคู่ต่อสู้ของพวกเขามาถึงแล้ว